บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ เอฟ ซี นะ อ่ะทางพื้นนี้ครับผมก็ ออกหาอยู่หากินที่เก่านะครับผม เอฟ ซี สำหรับท่านที่สนใจเกี่ยวกับ หาอยู่หากินนะครับผม แบบบ้านนอกบ้านนาเฮานะครับ ก็ติดตามช่องพี่บ่าวได้นะครับผมพี่บ่าวไทโส้นะครับเสียงแมงกะซอนนะครับดังสนั่นนะครับผม แต่ว่าเราไม่ได้ไปจับจับแมงซ้อนนะครับ เดี๋ยวพี่บ่าวหาจับปูนะครับผมปูนา ปูนาครับเอาไปหมกเลยไอ้ที่ ปูนาจะมีหรือเปล่าเยอะหรือเปล่าเดี๋ยว อ่ามาคลิปพี่บ่าวนะครับผมมาลุ้นกันนะครับ อ่ะแต่ก่อนรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับผม เป็นกำลังใจช่องพี่บ่าวนะครับผมติดตามแบบยาวๆยาวๆนะครับผม เอฟ ซี นะ ผิดพลาดอะไรกราบขอโทษขออภัยนะครับผม จุดมุ่งหมายก็เพื่อให้ เอฟ ซี ได้ชมแล้วก็มีความสุขนะครับมีความสุขมีรอยยิ้มนะครับผม อ่าถ้าว่า ผิดพลาดก็ขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อ่ะไปนะครับผมหาอยู่หากินเอาขึ้นนินนะครับ เบอร์เวลาตอนนี้จะทุ่มนะครับผม ตอนนี้เวลาก็ โอ้ตามมองเป็น เอฟ ซี เว้ย อ่า มาทุ่มทุ่มกว่าเกือบสองทุ่มเนาะเกือบสองทุ่ม อ่า เอาปูจักปูจัก อ่าสามสี่สามสิบสี่ตัวครับ อืม เจอสูตรนี้ นั่น นั่นจัดปูละหา อืม อืม เมีย ไม่ชัวร์เมียชัวร์ เออตอนนี้มันอยู่นอกรูเยอะเลยเว้ย โอ้ ตอนนี้นอกรูเพียบเลย อืม นี่ เอาเมียพูดไม่แล้วเก็บไปแล้ว ดึกแล้ว อืม โอ้อ่อนอยู่ อืม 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 นี่กัดฉัน กัดคอยอืม กัดคอยไอ้สิ โอ้ยปูไม่เอาอีกแล้ว ปูก็ ไม่รู้เอา ถ้าบ่แทงบ่ได้บ่ทันมัน อืม อืมตัวเมีย ผมเกะเช็คดูมันมันเพียบเลย ไปไม่ได้ใช่ไหม แทง นี่เลย กี่ทันมัน อืม อืม ผูกเอา ไม่มีสิทธิ์เลือกแล้ว อืม สูงใช่ไหม โอ้ปูเพียบเลย โอ้ปู อืม อืม ถ้าเสียมมาในง่ายกว่านี้นะครับผมที่ เนี่ยเสียมมา เป็นไม้แหลมแทง ไปไหน มา อืม ที่เอฟเลยผู้ผู้เอา ไม่เดือดแล้วอ่ะมาชมอีกทีนะ เต็มอันนี้นะครับ ปู เต็มของนะครับ ปูนะ หลากอะไรเนี่ยครับผมเอ้ยมกดูของกระพังไป ดูผลงานก่อน เฮ้ย ปูนะ โอ้โอ้เฮ้ย เต็มนะครับ อืม อืม เดี๋ยว อืม